การนำเสนอผลงาน โรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดมเหยง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง บรรยากาศ การจัดการเรียน การสอน ในรายวิชา ดนตรีไทย ระดับชั้นอนุบาลสอง มีการบูรณาการเรียนร่วม กับรายวิชาดนตรีไทย โดยมีการเรียนเครื่องดนตรีประกอบจังหวะอย่างง่าย ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ระดับชั้นอนุบาลสาม มีการบูรณาการเรียนร่วม กับรายวิชาดนตรีไทย โดยมีการเรียนเครื่องดนตรีประกอบจังหวะอย่างง่าย ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการเรียนอังกะลุงและฉิ่งเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มีการเรียนอังกะลุงและฉิ่งเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีการเรียนอังกะลุงและฉิ่งเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มีการเรียนขลุ่ยเพียงออและเครื่องดนตรีไทย ประเภทตีเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด
ซอน ซอนมีเรมีซอน
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า มีการเรียนขลุ่ยเพียงออและเครื่องดนตรีไทย ประเภทตีเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีการเรียนขลุ่ยเพียงออและเครื่องดนตรีไทย ประเภทตีเพิ่มเติม ทั้งนี้นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถเล่นดนตรีไทยได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชนิด
ซอนซอนซอนมีเรมีซอนโด ซอนซอนซอน ซอนมีเรมีซอนโด